สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องของ Bogus Suptar นะคะ เมื่อวานนี้เราไปงานวันเกิดของพี่ชูชัยมาบอกได้เลยว่าอลังการมากๆสำหรับการโชว์เครื่องเพชรกว่ามูลค่า 1,500 ล้านค่ะนะคะ วันนี้เราก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่รอภาพบรรยากาศแล้วแบบตงตงแบบออร่ามากแล้วอยากรู้ว่าออร่าขนาดไหนต้องติดตามนะคะ เจนนี่ไนกี้โอ้โหอลังการเวอร์วังมากเลยค่ะงั้นไปดูค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ก็เนื่องจากเป็นวันเกิดของคุณชูชัยด้วย
โอ้ย
พี่ชูชัยมอบเรา
ดูสิโอ้ย เจนนี่ที่ถามว่าเอากูมาทำไม อ๋อเจนนี่มอบเพชรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ มอบให้ถึงบ้านไปเลยนะคะ โอ้เป็นเจ้าชาย เธอมันเพชรทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นธรรมดาเลยนะ
เอาละค่ะเพชรนี้นะคะเป็นเพชรไฮไลท์ของงานด้วยนะคะ ชูชัย Diamond Forever จริงๆนะคะเอาละค่ะปิดได้ไหมคะ โอ้โห ปีเล็บยาวนะคะไปต่อเล็บมาค่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะปี
เล็บมันจะเป็นขนาดนี้
ใช่ค่ะปี
ไม่ใช่ว่าปีมองไม่เห็นนะปีมองเห็นใส่แว่นแล้ว
ค่ะ
แต่บังเอิญเล็บยาวค่ะ
และเดี๋ยวเราทั้งหมดจะลงน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะน้องเจนนี่ เจนนี่เก่งมากเลยค่ะ ใส่ชุด ระวังเล็บนะคะ อ้าว ปุ๋ย ฉันอยากรวยบ้างจังเลยอ่ะ
moment นี้ฉันไม่เคยมีเลย
ฉันอยากรวยเป็นเศรษฐี ฉันต้องทำบุญด้วยอะไร
ทำบุญด้วยเพชรสิคะคุณที่สองอนุโนชาด้วยนะคะ
ดูสิ ตรงหนาวไหมคะตรงหนาวไหมคะ หนาวสิเดี๋ยวพี่ไปก่อนให้ความอบอุ่ หนาวเหรออย่างนั้นให้น้องตงตงช่วยให้ความอบอุ่น
ตรงขาดูแลพี่เจนนี่ด้วยค่ะ
เจนนี่บอกว่าอยู่ในน้ำหนาวแล้วนะ
แล้ว
ให้มายืนตากน้ำ
ดูผมสีเดียวกันเองเธอ
โอ้
อ้าว
ย
เจ้าแม่เพชรของเราจะลงไหมคะคุณขา
แต่บอกเลยว่าวันนี้นะคะเจนนี่นี่คือแบบว่า เราเด่นสุดเลยค่ะเราสวยสุดเพราะเราเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวบนนี้เลยค่ะ
เดียวในค่ำคืนนี้
เลิศ
สวยดูดี healthy ตลอดกาล
สวยมากนะคะ
ชื่นชอบเธอตลอดกาลเลยค่ะ ตั้งแต่ร่วมเล่นละครด้วยกันสมัยที่เธอโสดจนถึงปัจจุบันนี้น้องยิ่งสวย
คุณชูชัยเดินแบบไม่ได้เดินธรรมดานะคะ มีน้องไนกี้คอยประคอง
ก็ให้มันรู้กันไปเจนนี่ประกบตงตง พี่ชูชัยของเราหรือพี่ชูของเราเนี่ยนะคะประกบนะคะพี่เดินค่ะนะคะ
ร้านไม่รู้ของแขกผู้มีเกียรติที่ใดนะคะ
โอ้โหแค่เฉพาะดรพิกุลก็แบบว่าตลอดกาลแล้วค่ะ
อ้าวคุณชูชัยโอ้ยมากับใครคะ คุณชูชัยมากับใครคะเนี่ย
ไนกี้นิธิดลไงคะ
ตอนนี้คุณไนกี้ก็แบบว่า ดังมากละครกำลังฮอตมากเลยนะคะโอ้ยนี่ค่ะและเขาก็จะแบบว่ามาโชว์เครื่องเพชรทูจะดูแหวนคุณชูชัยแหวนคุณไนกี้สิ
โอ้โห ฮอตมากเลยค่ะ และยังเป็นพระเอกนะคะที่สามารถเล่นได้เกือบทุกช่องไม่ว่าจะเป็น
โอ้โห
GMM ช่อง 8 นะคะหรือ ทีวีอาร์อาสยาเอ่ยนะคะหลายๆช่องเลยทีเดียว
ขวัญใจชาวเราด้วยนะคะคุณไนกี้เนี่ย งานพลายมันอย่าลืมนะคะ
ฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ
และตอนนี้นะคะ อีกหนึ่งโมเดล ที่จะมาให้ทุกคนได้สัมผัส ถึงอัญมณีอันล้ำค่า
นั่นคือ diamond หรือเพชรที่ล้ำ
หล่อด้วย
สวยตลอดกาลหุ่นแซ่บมากยิ่งนานวันหุ่นยิ่งแบบว่าเป๊ะมากเลยนะคะเธอดูแลสุขภาพได้ดีมาก เป็นสารน้ำเกลือนะคะไม่มีคลอรีนค่ะฉะนั้นแล้วไม่อันตรายต่อผิวค่ะ
โอ้โห แฟชั่นโชว์ปกติเดินบนบกนะคะวันนี้เราเดินแบบว่า
ลงน้ำ
ลงน้ำข้ามเขาเลยค่ะ
เอาเป็นว่างานนี้ mermaid ก็อายปลาพยูนก็ต้องหลบอะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจนนี่แล้วก็คุณตงตงด้วยค่ะ
เธอดูยิ่งใหญ่กว่าเพชร และหลายๆคนก็มองแบบนั้น
ดูแบบว่า สร้อยที่คุณเจนนี่ใส่นะคะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นมรกตนะคะ เข้าบ้านเลยค่ะ
ไม่เข้าบ้านด้วยนะคะภายในสดใสมากลายปกตินะคะ
ลงน้ำไหมคะคุณว่าลงน้ำไหมคะ
แม่เทียนโพสุวรรณค่ะ
คุณเชียร์มากแม่
นางเอกตลอดกาลซุปเปอร์สตาร์นางฟ้าเมืองไทยไม่มีใครไม่รู้จักเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยและเลิศนะคะอยู่ตลอดกาล
และดูเครื่องเพชรที่อยู่บนตัวเธอนะคะเรียกได้ว่ามูลค่าเป็นแบบว่า500 600 ล้านนะคะ เธอดูในนิ้วสิ กี่สิบกี่สิบกะรัตอ่ะ
โอ้โห จะอยู่ในน้ำชีวิต
เว็บวับวับวับนะคะ
แบบว่าเรืองแสงไปเลยนะคะสวยสลัดมากนะคะก็นั่นเป็นด้วยความชูชัยนั่นเอง
เออ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องตงตง ความหล่อออร่านะคะ ไม่ได้มาคนเดียว ตงตงของเรานะคะ
พระเอกหนุ่มจากเอ็มวีและก็น้องปลานะคะ
ผิวดีมากคุณแม่ โจแล้วก็น้องตนุนะคะ ตนุที่แปลว่าเต่าใช่ไหมคะ
เต่าตะนุค่ะ
อ๋อ